ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับ จากช่อง EASY Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้อ่าทุกคนก็อยู่กับอ่าคลิป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในเกม One Punch Man นะกับวันที่หนึ่งนะครับอ่าของเซิร์ฟเวอร์ ห้าสี่ศูนย์ นะครับทุกคนก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดใหม่วันนี้เลยนะ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะทุกคนก็อ่าเป็นคลิปที่ไม่ได้พากย์ซ้ำนะครับอ่าเสียงก็พูดกันในคลิปแบบสดๆเลยนะ ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรบ้างนะครับ ทุกคนก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ
Okay.
ทุกคนก็เริ่มแรกนะ ผมก็อ่าได้อ่าสร้าง ไอ ดี นี้มานะครับ ก็คือ EasyXEA นะครับ ทุกคนก็สามารถแอดมาเป็นเพื่อนได้นะ ใครที่อยู่เซิร์ฟเวอร์นี้นะ แล้วก็ผมได้ทำการเติมแพ็คอ่าฟูบุกิไปแล้วนะครับฟูบุกิร่างหนึ่งนะครับ เติมเพื่ออะไรนะ เติมเพราะว่าผมจะอ่าเอามาสร้างกิลนะทุกคนนี่ผมจะมาสร้างกิลนะปึ๊บก็ขอเป็นอ่า easy นะครับอ่ากิล easy นะ แล้วก็อ่าไม่เปิดอัตโนมัตินะครับเลเวลยี่สิบขึ้นนะ ตั้งค่านี่ขอเป็นรูปนก รูปดาว รูปปีศาจดีกว่า แล้วก็กรอบเป็นม่วงๆนะเออเท่ๆนะ แล้วก็สีแดงนะครับอืมก็สร้างไปเลยนะเออใครที่อยากเข้าก็เดี๋ยวผมจะมารับเข้านะครับในตอน stream นะทุกคนเออสำหรับกิลนะครับ ใครที่จะเข้าร่วมกิลกับผมนะ ก็ทำไมผมถึงอ่าเติมแพ็คฟูบุกิไว้ก่อนนะ เพราะว่าในคอมมันของผมมันเติมไม่ได้นะครับ ผมต้องไปเติมในมือถือนะ ก็เลยทำการเติมแพ็คฟูบุกิมาไว้ก่อนนะ ทุกคนเออ ก็อ่า ผมก็ยังไม่ได้สุ่มตั๋วอะไรเลยนะ ก็มีตั๋วแดงสามสิบเจ็ดใบแล้วก็ตั๋วเหลืองยี่ตั๋วเหลืองยี่สิบสามใบนะครับ แล้วก็มีตั๋วม่วงหนึ่งใบนะสำหรับอ่า ไอ ดี นะ ตัวละครก็จะเป็นประมาณนี้นะนี่ยังยังไม่ได้อ่าทำอะไรเลยนะเออเลเวลไม่รู้ว่าจะทันเขาหรือเปล่านะ ไปไปขอไปสุ่มกันก่อนเลยนะเออขั้นแรกนะ ขอไปสุ่มกันก่อนเลยก็ปึ๊บมาขอสุ่มฟรีหนึ่งครั้งก่อนนะคลิปก็อาจจะอาจจะนานหรือเปล่านะ อาจจะนานนิดนึงนะ หรือไม่ก็ผมก็ตัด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 ไปเลยนะไปอุ้ยเอาอันนี้ตัวแดงเลยนี่ว่าเออกดสุ่มไปเลยนะ อันนี้ก็เกิดข้อผิดพลาดนะครับทุกคนจริงๆต้องเปิดตัวเหลืองก่อนนะ เปิดไปสิบใบแรกนะในกามูซินะครับ ผมก็ไอ้นี่พูดกับคนดูแล้วนะว่าได้ตัวอะไรก็จะเล่นตัวนั้นนะสำหรับไอ้นี้นะเออได้ตัวอะไรก็เล่นตัวนั้นเลยนะครับ ถึงมันจะตัวดีไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะ จะเป็นอ่าพวกอะไรนะแท้งท็อปพวกอ่าพุลี่พุลี่ผมก็จะเล่นให้ดูเลยนะครับสำหรับอ่าไอดีนี้นะไปก็ได้ดีแพดมานะปึ๊บอืมได้เมาเทนเอฟนะครับ แล้วก็ได้ไมโกะพลาสมามาอีกตัวนะครับ ไปก็ขอสุ่มตัวเหลืองนะ ก็จะไปแบบเร็วๆเลยนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวมากนะปึ๊บ รึบรึบ โอเคได้เป็นคราแมนนะครับทุกคน แล้วก็ได้เป็นผู้ทำลายทะเลลึกโอเค ได้เป็นพวกใต้ดินนะปึ๊บ อืมได้เป็นบันบันแมนนะ แล้วก็ได้เป็นเผ่าน่านฟ้าไหวพริบนะทุกคนเออ ก็ไปไปอีกสิบใบนะครับเพราะว่าตัวเหลืองมียี่สิบสามใบนะ ขอกดข้ามไปเลย ปึ๊บอุ้ยได้ตัวสีม่วงฉันขำไม่ออกหรอกนะโอเคได้สมายแมนนะ ฉันขำไม่ออกหรอกนะอีซี่ก็ขำไม่ออกหรอกนะตอนนี้หัวขโมยทะเลลึกนะแล้วก็ ไม่เป็นไรจิโกกลุ่มพาราไดซ์
なんか先陣切ったカマキリがやら。
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มนุษย์ทากนะแล้วก็ปึ๊บ ได้เป็นสุดยอดสเตียรอยอุ้ยได้ตัวนี้อีกแล้วโอ้เกินไปวะ <laughs> เกินไปจริง
究極のステロイド上腕二頭筋。
ไป อืมได้เป็นมนุษย์ปูนะครับ อ่าแล้วก็มาตู้ตัวแดงนะทุกคนไปอีกแปดใบนะ โลที่สองนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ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 อืมได้ตั้งแต่โลที่สองแกจงถูกลมหายใจกดของข้าหลอมสลายซะ ได้เป็นอ่ากุลิบาสมานะเออก็ถือว่าโอเคนะในโลที่สองนะครับก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับเออ หากไม่อยากถูกฆ่าแล้วล่ะก็ก็จงเชื่อฟังซะดีๆตัวอะไรเนี่ยอ๋อปลาหมึกโอเคเป็นสายกัดก่อนเลยนะเนี่ย เออไปทุกคนเหลืออีกยี่สิบใบนะมาตั้งแต่โลที่สองเลยนะไม่คิดว่าจะมาตั้งแต่โลที่สองนะขอกดข้ามไปเลยนะครับ ปึ๊บได้เจสในกายมานะขอเป็นตัวคอดีๆแบบด็อกเตอร์จีนัสได้ปะ เออปึ๊บปึ๊บได้เป็นตัวอะไรนะโอ้ ได้เป็นแฮมเมอร์เฮดนะครับ ปึ๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปึ๊บอืมไม่มีอีกเลยปะ ไปในโลที่สี่นะครับทุกคน โลที่สี่จะได้ ลิลลี่นะ ก็น่าจะไม่ ไม่น่าจะมีตัวระดับ เอส เอส อาร์ แล้วนะ ก็ได้หน้ากากบาทนะครับโอเคก็ ก็ถือว่าโอเคนะอ่าสำหรับการได้กุลิบัสในโลที่สองนะครับอืมแล้วก็มารับตัวเหลืองนะ ตรงนี้ แล้วก็เราก็จับโกลิบัสมาเข้าทีมเลยนะครับทุกคนโกลิบัสแล้วก็ จับเป็นอ่า ฟุฟุฟุมันก็ดีนะจริงๆฟุมันก็ดีนะ อืมน่าจะน่าจะจัดแบบนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็อัพโกลิบัสนะ ต้องปั้นโกลิบัส ปึ๊บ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 อืมก็ถือว่ายังโอเคกว่าพวกภูรินะทุกคนเออพวกภูริ อันนี้ก็ยังถือว่าโอเคนะที่ได้เป็น อ่าโกลิบัสมานะ หลังจากนี้ผมก็อ่ามาฟาร์มนะทุกคนมาฟาร์มมาดูนะว่าอ่าผมยังฟาร์มด่านไหนที่ไม่สามดาวนะนี่ด่านนี้ยังไม่ได้สามดาวยังไม่ครบดาวนะผมก็เลยมาเก็บดาวนะครับทุกคนอ่าก็น่าจะเป็นนี่ตรงนี้โอเคเฮ้ยได้ใส่ทีมปะเนี่ยเออยังได้ใส่ทีมนะก็ปิดแอนิเมชันนะครับแล้วก็เร่งความเร็วลมหายใจกดนะครับปรึบไปน่าจะผ่านอยู่มั้งน่าจะผ่านแล้วนะเออผ่านนะแล้วก็มารับอ่าหลังจากนั้นเราก็มาไอ้นี่นะมาผ่านด่านตรงนี้นะทุกคนไม่รู้ว่าจะผ่านได้ไหมนะอันนี้ก็กดไปได้หนึ่งครั้งอ่าก็กดตรงนี้ไปนะ อ่าแล้วก็มากดอ่าให้เอ้ยอ๋อต้องผ่านตรงนี้ก่อนนี่ว่าอืมแล้วก็มีพลังงานนะครับผมก็เลยกดมากดรับก่อนนะตรงนี้แล้วก็มาดูว่ามันมีอะไรให้รับบ้างนะสรุปมันก็ไม่มีอะไรนะ <laughs> แล้วก็มาหาตรงนี้นะตรงนี้มันให้ซื้ออ่าระดับหนึ่งแล้วก็เอ้ยอันนี้สีฟ้าแล้วนะก็ซื้อไปนะทุกคนก็ขอเป็นเอามูมิงไรเดอร์นะครับมา buff ให้อ่าโกลิบาสนะเอาเอากดผิดกดผิดปึ๊บมาลองตีดูนะว่าจะผ่านไหมนะเพราะว่าโกลิบาสก็ไม่ได้เป็นตัวที่ตีหมู่นะทุกคนเออหมายถึงแบบอ่าตีสี่ห้าตัวอะไรแบบนี้นะก็ตีแค่แถวหน้านะปึ๊บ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 ก็หลังจากผมฟาร์มมาสักพักนะทุกคนหลังจากผมฟาร์มมาสักพักผมก็รู้สึกว่ามันจะอ่าสู้ไม่ไหวนะผมก็เลยอ่าจะทำการปั้นฟูบุกิมาแทนหน้ากากหวานนะครับทุกคนก็เป็น damage หมู่นะก็ผมก็ทำการได้ปั้นฟูบุกิเข้ามาแทนอะผมก็เลยจะปั้นฟูบุกิมาแทนหน้ากากหวานนะครับเพราะว่าหน้ากากหวานมันโจมตีรายเดี่ยวนะแล้วก็อ่าตัวอะไรนะอ่าโกลิบัสก็โจมตีแค่แถวหน้านะครับมันก็เลยเล่นยากนะผมก็เลยปั้นฟูบุกิเออมาแทนหน้ากากหวานแบบนี้นะอืมแล้วก็ไปฟาร์มกันต่อนะทุกคนก็หลังจากอ่าฟาร์มมานานนะก็มาถึงบอสแล้วนะถึงบอสอ่าไอตัวอะไรนะอันเนี้ยเป็น อี ไอ อังนะเออทุกคนเป็น อี ไอ อังนะไม่รู้ว่าจะผ่านหรือไม่นะผมคิดว่าจะไม่ผ่านนะครับเพราะว่าไม่มีตัว damage หมู่ที่ดีๆเลยนะมีแค่ฟูบุกิตัวเดียวแล้วก็ผ่านยากนะสำหรับด่านนี้นะถ้าไม่มีตัวดีๆนะก็ที่ผ่านมาด่านที่ผ่านมาก็ทุทุลังทุลีมากเลยนะเออกว่าจะผ่านมาได้นะก็รอดูนะทุกคนก็เป็นอ่าอะไรตัวสเน็กเหรอสเน็กฟุตฟิตฟุตฟิตเดี๋ยวต่อยทีดูทีมแทบจะพังแล้วเนี่ยเออตัวทีมผมจะตายหมดแล้วเนี่ยแล้วก็อ่าเยอังฟันธรรมดามานะ turn ต่อไปจะได้ ulti อ่าทั้งทีมปะในฝั่งเขานะก็เป็นมูเมงไรเดอร์ buff ให้อ่าฟูบุกินะ อันตีไปปรึ๊บโอเค ยังไม่ตายนะทุกคน ยังไม่มีตัวไหนตายเลยเนี่ย โอเค แล้วก็เจนอสตี หืมยังไงก็น่าจะไม่ได้สามดาวนะ ว่านี่ แล้วก็ เกมเขาเนี่ยน่าจะ มาปับ แล้วก็ปับ นอนคู่เลยครับทุกคนเออนอนคู่เลย แล้วก็ buff ให้อ่าเป็นโกลิบานะ แล้วก็ลมหายใจกดไปอีกรอบนะทุกคนเออ ก็ฟาร์มเสียดนะ ฟาร์มเสียดในด่านนี้แล้วนะอ่าในตอนนี้นะปึ๊บ เราก็จะได้รับตัวแดงมา สามใบ รวม เดิมมีห้าใบนะเออก็รวมเป็นห้าใบนะตอนนี้ ปึ๊บ เราก็รับของไปตามระเบียบนะทุกคนเออตามระเบียบนะ ก็ตอนนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ห้า ห้าสี่ศูนย์ใช่ไหมผมก็ไม่ได้ทำคลิปสอนนะเพราะว่าผมทำเคยทำคลิปสอนวันแรกวันที่สองไปแล้วนะว่าควรเล่นยังไงนะ เออแล้วก็เพชรนี่ไม่ควรจะไปเผากับอ่า ตู้นะในตู้ตั๋วนะครับไม่ไม่ควรไปเผากับตู้ตั๋วนะ อ่าแนะนำให้มาเผากับพวกพลังงานนะครับทุกคนเพื่อ เอา ตัวนี้นะ เอ้ยไม่ใช่เพื่อเอาดิเพื่อให้ดันพลังนะครับทุกคนอันนี้ผมก็จะมาฟาร์มตรานะตราตาอ่าของ สายพลังนะทุกคนอันนี้นะแล้วก็เป็นมูมิงเรเดอร์ buff ให้อ่ากุลิบาสป่ะแล้วกุลิบาสลมหายใจกดไปนะแล้วก็วันสับสับสับ อืมไม่ตายด้วยนะ ไม่ตายอยู่แล้วติเอ้ย <laughs> ไม่ตายอยู่แล้วป่ะเออช่วงแรกๆมันไม่ตายอยู่แล้วแล้วก็เออังปาดไป ก็อ่ามอสคิโตโกตีธรรมดามาอืมไม่เข้าเลยเอ้ยเข้าดีเกือบตายด้วย แล้วก็ buff ให้เหมือนเดิมนะน่าจะผ่านสามดาวแบบไหวซิวนะครับเออสำหรับด่านนี้นะ ก็หน้ากากหวานสับสับสับอืมไม่ต้องให้ถึงไซตามะเลยนะเออหน้ากากหวานขอรับจบเองนะหน้ากากหวานบอกนะ อ่าแล้วเราก็กด ทั้งหมดนะอืม ปึ๊บ ก็มาตีโจรตรงนี้นะทุกคน เพื่อไอ้นี่นะนี่นี่มันมีตรานะครับมีตราอยู่นะ แล้วก็มามาฟาร์มตรงนี้นะ ปึ๊บ มูมิงไรเดอร์ buff ให้อ่ากุลิบัสเหมือนเดิมนะแล้วก็กุลิบัสลมหายใจกดนะจำนวนเท่งๆหมดเลยอ่ะสามสามตัวหน้านะแล้วก็หน้ากากวันสับไปนะ แล้วก็เจนอสตีธรรมดามาไปนะทุกคนแล้วก็อ่า ฟันไปอือหือตายเลยนะ แล้วก็ติดพิษยังไม่ตายเออได้ส่วนมาหมัดหนึ่งเขาก็เอานะเออมูเมงเรเดอร์ต่อยไปปรับเออปิดงานแบบหล่อที่นะ <laughs> ปิดงานแบบหล่อที่นะครับ มาเราก็มาอัพตัวนะตอนนี้เราก็อ่า จะมาทำการอัพตัวกันนะเอออัพนี่ ปึ๊บอืออัพไม่ไม่ไม่ขึ้นด้วยนะอ่ามันต้องกดนะตรงนี้มันต้องกดนะ นี่ มันต้องกดแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับทุกคน น่าจะกดประมาณสองครั้งนะสำหรับการอ่ารีตรานะครับ อืมแต่ผมยังไม่กดนะตรงนี้แล้วก็ อัพอ่าเป็นตัว อี ไอ อังนะทุกคนอัพเป็นตัว อี ไอ อังนะครับปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ อัพไป ไปซื้อพลังงานนะ โอเค อัพให้มันขึ้นกรอบฟ้านะวันแรกนะวันแรกอ่า เออังต้องขึ้นกรอบฟ้านะครับทุกคน เพื่ออะไรนะเพราะว่าเพื่ออ่าให้เราจะได้ตัวแดงนะอืมตัวแดงหนึ่งใบ นี่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆแล้วก็อุ้ยมีตัวม่วงด้วยนี่ว่ะ ยังไม่ได้กดยังไม่ได้กดเลยนะสำหรับตัวม่วงขอเป็นเกวินแล้วก็ อ่าเรายังไม่ได้เก็บตรงนี้ นี่ได้ตัวม่วงมาอีกด้วย ตรงนี้ก็ควรซื้อนะทุกคนตรงนี้ควรซื้อนะเดี๋ยว ไปไว้ซื้อทีหลังนะสำหรับผม ปึ๊บ โอเคมาหาตัวม่วงอีกก่อนนะทุกคนเพื่อเผื่อจะมีตัวม่วงนะ เออตรงนี้ก็รับนะครับเอาให้รับเราก็รับนะ ก็บิงโก้บิงโก้เราก็กดไปเลยนะเพราะว่า เขาให้กดอะไรเราก็กดแหละเออนี่ นี่ก็กดรับไป นี่พลังถึงหนึ่งหมื่นนะพลังผมแค่หนึ่งหมื่นเองนะตอนนี้ แล้วก็ออนไลน์อืม รับไปอืมได้ได้ตราเยอะมากนะ ได้ตราเยอะมาก แล้วก็มีอะไรอีกที่อ่าจะได้ตัวแดงตัวอะไรก็ไม่น่าจะมีแล้วปะ เออได้นี่มาอีกหนึ่งร้อยกว่าเพชรนะ มีปะ ปึ๊บปึ๊บได้เพชรมา เออแล้วก็ตรงนี้ไม่มี ไม่น่าจะมีแล้วปะอ่าสำหรับตรงที่ได้ตัวแดงนะก็ น่าจะหมดแค่นั้นแหละทุกคนเออเราก็มาเปิดตัวม่วงนะมีสองใบนะทุกคนแต่จะฟุกได้เป็นเกวินนะเพราะว่าเราดวงดีแล้วไงเออ เผื่อเผื่อเผื่อ แล้วก็กดข้ามไป โอเค เกวินไร้ใบขับขี่ <laughs> ได้เกวินไร้ใบขับขี่นะไป ใบที่สองนะ โอ้โห ได้ตัวแทงท็อปอ่าไอ้นี่เลยนะลูกน้องของแทงท็อปนะ ก็ขาดตัวเหลืองอีกแปดใบนะทุกคนก็ตรงนี้ เราตีไปครบหรือยังนะเข้ามาเซ็กนะเออเราตีไปครบแล้วนี่ไงตัวแดง อีกหนึ่งใบนะ แล้วก็อันนี้ก็ต้องซื้อนะ แล้วก็วันนี้เราควรจะกดให้ครบ อ่าสิบครั้งนะทุกคนกดกดให้ครบสิบครั้งนะผมก็ได้จะทำการเปลี่ยนทีมนะในการ พี วี พี นะครับแล้วก็ไป ต้องกดให้ครบสิบครั้งนะครับเพื่อเอาเศษ เอส อาร์ นะ ปึ๊บ แล้วก็มารับของนะนี่เราก็จะได้กล่องเลือกเศษ เอส อาร์ นะ แล้วก็เราก็จะได้อ่าตัวแดงอีกหนึ่งใบโอเครู้เรื่อง แล้วก็ขาดอีกสองใบนะสำหรับตัวแดงนะทุกคนแล้วก็ตัวเหลืองขาดอีกกี่ใบ ตัวเหลืองนะครับทุกคนอีกสองตัวนะเพื่อปิดฉากอ่า ในการไอ้นี่อ่าในคลิปยี่สิบสี่ชั่วโมงในวันนี้นะทุกคนอืม แล้วก็เมื่อกี้มันให้รับอะไรนะนี่โบนัสการเติมตังค์นะได้ตัวเหลืองมาอีก หนึ่งใบโอเค ได้อ่าที่สร้างกิลมาอีกนะ นี่ก็สิบสอง ไม่เติมแล้วนะเออเติมแค่แพ็คฟูบุกิก็พอละอืมก็มา คนก็ก่อนที่จะจบคลิปไปมาสุ่มตัวเหลืองอีกสิบเอ็ดใบนะทุกคนสำหรับอ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงในวันนี้นะ ไปกดขอกดข้ามไป ปึ๊บ ขอ ขอ อุ้ย เมื่อกี้กำลังสู้กับมันอยู่เลย ขอตัว เอส อาร์ ขอคอดีๆก็พอ ให้มนุษย์กบนะ ตัวนี้ตัวดีเหมือนกัน <laughs> แทงทีเดียวหายนะ แทงทีเดียวหาย ปึ๊บ อื้อหือ ได้ อ่า ผู้ติดตามพาราไดซ์เฉย โอ้โห ไม่มีแม้แต่ระดับ เอส อาร์ นะทุกคน เออ อันนี้ก็กดเปิดเปิดไป เปิดไปนะ เปิดไป เออ นี่เราก็ เอา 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 กดผิด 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 ก็ อ่า คลิป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในวันแรกนะครับ กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าสี่ศูนย์ นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะในวันแรกนะครับทุกคน ก็เลเวลก็แนะนำให้จบที่เลเวล ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะ แล้วก็ใครที่จะ add เพื่อนผมมาก็สามารถ add ได้นะครับ นี่ easy นะครับ เอ็ก อี เอ นะ เพราะว่า easy ธรรมดา มี เออ มี มีคนตั้งไปแล้วนะ อุ๊ย มีโซนิก เราก็ใส่กรอบ เอ้ย ใส่โซนิกไปนะ ก็ อ่า อันนี้นะ ตัวจริงนะ เออ ตัวจริงจะเป็นแบบนี้นะครับ มีชื่อ เอ็ก อี เอ นะครับ แล้วก็ Guild Easy นะ ใครที่อยากเข้าก็ อ่า สามารถเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้นี่นะ คัดคนให้นะ เออ สำหรับ stream วันนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคน ก็ใครที่หลงเข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่กดนะครับ อ่า ก็ฝ-อ่า ฝากทุกคนกดติดตามให้ผมด้วยนะ ก็กด กด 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 กดให้ผมด้วยนะครับทุกคน ส่วนโค้ดอะไรก็สามารถย้อนไปดูคลิป อ่า ก่อนได้นะครับ ผมก็ได้แจกโค้ดสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ไว้แล้วนะ เออ ก็ใครที่มีคอมเมนต์สอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่าใครที่อยากให้ผมทำคลิปไปแนวไหนนะ อย่างเช่นแบบ เออ วันที่สอง อ่า ช่วยแบบบอกได้ไหมว่าควรเล่นยังไงนะ ก็สามารถบอกได้นะ ผมก็จะมาทำตามคนดูนะ ที่คนดูร้องขอนะ คนดูบอกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ